แฟนคลับคะแฟนคลับ ขอเสียงปรบมือดัง ๆ อีกครั้งหนึ่งนะคะ เย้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 
เย้เย่ขอบคุณมากนะคะ จากคณะมังกรเก้าไม้ลูกเจ้าพ่อเจ้าแม่ชุมแสง 11 ปีคณะมังกรเก้าไม้ค่ะ ขออนุญาตถ่ายรูปแป๊บหนึ่งนะคะแองกอร์ย้อนยุค เพื่อเป็นที่ระลึกในงานประเพณีเจ้าพ่อเจ้าแม่ชุมแสง ประจำปี 2566 ค่ะ
อย่างหล่อเลยนะคะ อย่างหล่อค่ะมังกรหนุ่ม คณะนี้มีมากกว่า 30 ชีวิตนะคะ ฝึกซ้อมกันมาเป็นแรมเดือนค่ะ น้องๆเด็กๆก็เป็นชาวชุมแสงลูกหลานชาวชุมแสงทุกคนนะคะ เย้
หันหน้า